กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้พ่อเทืองเดินทางมาหาลุงจังโก้เนาะครับผมเนาะ เจ้าของผีป่าช้าครับผม ว่าอยู่ตรงที่พ่อเทืองถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ครับผม นั่นล่ะคือเขตบริเวณของวัดป่า เป็นผีป่าช้าที่เอาคนมาเผาอยู่นี่ มีทั้งคนมาเผา มีทั้งคนที่ว่าตายผิดประเภท แล้วเพิ่นเอาใส่อุโมงค์ไว้จังซี่นะครับผมเนาะ
ซื้อมาลอย
แม่นบ่พ่อใหญ่จังโก้
บางทีก็มาลอยอยู่แถวเนี่ย
เออ บัดนี้ไปเกี่ยวหยังกับอันน้องเขยที่ว่าตกน้ำตาย
ลาวเคยมาเล่นน้ำ มานอนเล่นน้ำอยู่นี่ เออ ไปไต่ที่โน่น เราเมื่อยแล้ว เลยเฮ็ดบ้านด้วยกัน แล้วก็มาเล่นน้ำอยู่นี่คราวนึงแล้วก็ไป
ตอนเพิ่นยังมีชีวิต
มีชีวิต
บัดนี้ตอนที่เสียไปแล้วเด้ บัดนี้เพิ่นมาหาบ่
มาหาหยังวะ
มาหามื้อใด
มาหามื้อวันพระ
วันพระใหญ่
วันพระใหญ่ ว่าบ่เชื่อก็มารอมัน มาเอาที่ละเลย มาถามเอาที่ละ เพิ่นก็มา เดี๋ยวว่าข่อยบ่อยากคุย
เอ้า
เว้ย ก็ว่าคันไอ้เตี้ยสงสัยเจอสองหน้าสามหน้ามาจากญาติแม่นอยู่
อีหยังสองหน้าสามหน้า
ลาวเลยเฮ็ดให้เบิ่ง
ลาวเฮ็ดให้เป็นสองหน้าสามหน้า
ห่วย คนบ่เคยหยอกลาว ลาวบ่เคยหยอก
น้องเขยเพิ่น
โอ้ย
ตกน้ำเสียชีวิตครับผมยังบ่ได้หลายมื้อดอกครับผมเนาะ
ตาย
ยังบ่หลายมื้อดอกครับผม
เมียพ่อเมียอยู่เห็นบ่ เรื่องเงินเรื่อง
คนตายโหง เพิ่นเสียชีวิต เพิ่นเลยมาหาลุงจังโก้ มาหาลุง
บ่ไปจักเทื่อเลยเมียเพิ่น ไปเบิ่ง
เออ ก็ซ่างเพิ่นตัวนั้นเรื่องของเพิ่น เพิ่นมาหาพ่อใหญ่จังโก้นี่เพิ่นเว้าจังใดแน่
ว่าจังโก้แล้วว่าขอเลขแหน่ว่าซั่น อยากกินน้ำแดง เออ กินนี่คือสิมีแฮงเนาะ เออ เออ
อยากกินน้ำแดง
เออ ก็กินลงไป
โอ้ เป็นหยังสิอยากกินน้ำแดง เหมือนกุมารทอง
บ่ มันเคยกิน บางทีเคยน้ำเป๊ปซี่แล้วก็กิน
โอ้
บ่มีแนวนะ
มาหาลุงจังโก้นี่จักเทื่อ ตั้งแต่
เทื่อเดียว
ตั้งแต่ลาวเสียมานี่นี่แหม
เทื่อเดียว เทื่อนึงก็บ่บอก มาอยู่ มันพาเทื่อนั้น มาอยู่ มื้อมันตาย มาอยู่
บอกง่ายๆ เพิ่นมาสองเทื่อ แต่ว่ามาเทื่อแรกบ่บอก เฮาก็บอกมื้อคืนนี่บ่
ผมก็บอกมื้อคืนนี่ โอ้ มื้อวันพระ
โอ้ บอกมื้อวันพระ
เออ วันธรรมดาเพิ่นบ่บอก
วันธรรมดาเนี่ยมาซื่อๆ เป็นบ่
มาซื่อก็ไป
เออ
มาขอกินน้ำแดง
บ่ขอบ่หยัง มาเล่นนำซื่อ ไปก็ไป แล้วคนเคยมาเล่นพักอยู่นี่
โอ้ แต่วันพระใหญ่นี่มาขอกินน้ำแดง ก็เลยบอกเลขนำ
วันพระใหญ่นานเติบอยู่ บ่มีไผกล้าคุยเลย
โอ้ ลุงจังโก้บ่ย้านเพิ่นบ่ ถามอีหลี
โอ้ย ยังสิย้าน ยังสั่น บางคนก็สั่นอยู่นั่นแหละ นอนบ่ได้ ไปแล้วว่าซั่น หนีแล้ว หอบผ้าหนีแล้ว บางคนบ่นอนหัวโลดว่า
ปัญหาลุงจังโก้คือบ่ย้าน
บ่ นอนแม่นอยู่นี่แหละว่าซั่น ฝนตกก็นอนแม่นอยู่นี่ จนแจ้งเขารู้เลย นอนเฝ้ากองถ่านนี่
นี่ครับผม เพิ่นก็เผาถ่านอยู่นี่เนาะ
เผาถ่าน
ไปหาฟืนมาก็มาเผาถ่านอยู่นี่ครับผม อยู่ติดกับผีป่าช้านี่แหละครับผม ที่ว่าเอิ้น
อยู่ใกล้กัน
ลุงจังโก้เจ้าของป่าช้าเนาะครับผมเนาะ เอาเพิ่นมาบอกเลขตัวใด บอกให้เอฟซีเพิ่นฟังแหน่
274
เพิ่นบอก 274
แค่นั้นแม่น
หางเดียวเลย
หางเดียวเลย บ่ได้บอก
สองตัวบ่บอกบ่
บ่
ห่วย
274
โอ้ ใส่เอฟซีแบบมีเงินได้ตัวนี้ สามตัวแข็งๆ
บักต้อมเลย เห็นว่ามันถืก มันไปซื้อ
ไผล่ะ
บักตั้มเนี่ย ลูกชายเราเนี่ย
โอ้ ลูกชายเพิ่น
เออ
เคยไปซื้อ เพิ่นมาบอกแล้วมันถืกซั่นบ่
เว้ย ก็ถืกแล้ว เฮ้ย บอก เมียมันถืกเลขนับเงินอยู่ไวๆ อยู่
โอ้
ฝันเกี่ยวกันพอดีเพิ่นว่า
เพราะว่าเพิ่นเสียนั่นครับผม ท่านผู้ชม บ่เที่ยงขอแทรกเนาะ ตอนเพิ่นเสียนั่นประมาณจัก 20 กว่ามื้อล่ะครับผม
ลูกชายมันก็เอาของมาให้ มันเหลือคนงานมันกินน่ะนะ เออ มันค่อยกิน เขาบ่ได้กินข้าวเตี้ย บางมื้อก็บ่ได้กินข้าว ให้กินแต่น้ำกับบักม่วง
อ๋อ
เนี่ยบ่กล้าไปเอา เพิ่นว่าให้
ไผ
ยายลั่น
โอ้ ยายลั่นว่าให้
โอ้ย จ่มบ่เซาเทื่อ
พ่อใหญ่จังโก้เลยบ่กล้าไปเอา
บ่
โอ้
นี่คนถือตัวบัดฮะ ไปเบิกเงินผู้เฒ่านะ
แน่ คือว่าไปขอนำหลานซั่น หลานถืกเลข
โอ้ย ให้อยู่
เขาให้อยู่ ใช่ เขาให้อยู่ เขาให้บ่ให้หลาย
บ่ อย่าไปกินเหล้ามันว่า
อย่าไปกินเหล้า
เขาบ่กิน
กินมาแล้วบ่นี่
บ่
เออ คืออยู่ดอกว่าเสียงแนวนี้
เขาบ่กินเหล้าเทื่อเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ เพิ่นบอกเลขตัวไหนก็เอาเว้าใหม่อีกนะครั้งหนึ่ง
274
274 จำได้คือเก่าครับผม 274
ว้าย เดี๋ยวนั้นเห็นว่าบางหันข้อยเที่ยวเมืออยู่เรื่อยนะ ข้อยเกี่ยวหญ้า ว้าย ผีมาบอกเลย ข้อยว่า ก็ซื้ออีหลี ถืกอีหลี บ่ได้ 10 บาท 5 บาท
งวดก่อนนี่บ่
งวด เพิ่นมาถามข่อยนะ
โอ้
เอ๊ะ สิซื้อตัวไหนเลยว่า บัดนั้นข่อยบอกถืกกับพี่เจบอกว่างั้น
เพราะว่าลุงจังโก้เพิ่นอยู่ใกล้ๆ กับป่าช้านะครับผมท่านผู้ชม เพิ่นก็เคยมีผีปีศาจที่ว่าอยู่บริเวณนี้มาหาเล่น มาเล่นนำเพิ่น แล้วก็มาบอกโชคบอกลาภ เพิ่นก็ไปบอกเมียเพิ่น แต่ว่าก็คือว่าล่ะครับ เพิ่นบ่ได้ซื้อหลวงซื้อหลายดอก เทื่อละ 10 บาท 20 บาทจังซี้นะครับผม งวดนี้มาบอกตัวเดียวแข็งๆ เลย สามตัวเนาะ ชุดเดียวแข็งๆ
เออ มีเงินซื้อแล้ว ก็ซื้อก็ย่านบ่ได้กินข้าวเด้อ
เออ บ่ซื้อดอก เอาให้เอฟซีซื้อ เขาถืก ให้เพิ่นถืก เพิ่นก็สิให้เงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำคือเก่าหั่นล่ะ
ถืกบางหัน เห็นว่าเอรถสนั่นอยู่
มั่นใจบ่ตัวนี้ 274 นี่
แม่น
โอ้ แม่นว่าซั่นครับผม
แม่นอีหลี
จักเปอร์เซ็นต์
บ่จักเปอร์เซ็นต์ บอกทีเดียวเลย ถามอีกก็บ่บอก
บอกทีเดียวก็ไปเลย
บาดนี้ก็รุ่นเตยก็ไปเลยเพิ่นว่า เพิ่นเฝ้านะ
เออ เอาสั่นยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่สั่น
อ้าว
เพิ่นไปเนาะ เอายกหันมาจังซี่นี่
เออ นี่บ่
เออ ยกมา นี่ครับผมท่านผู้ชม 274 274
แม่นล่ะ
เป็นน้องเขยของลุงจังโก้ครับผม ที่เพิ่นตกน้ำเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 5 แม่บัวว่าจำได้
บอกผู้ใด
วันที่ 16 ก็มาบอกลูกชายครับผม ลูกชายถือ ลูกไผ่นั่นถือ นับเงินแซวซะอยู่ว่าซั่น ลุงจังโก้ไปขอก็ได้อยู่ดอกครับ แต่ว่าก็บ่ได้หลาย
บ่อยากขอ
เขาเจ้าย้านมาเอามาซื้อเหล้ากิน
เออ
คันซื้อข้าวซื้อน้ำเขาเจ้าก็บ่แพงดอกเนาะ งวดนี้มาบอกลุงจังโก้ว่าอยากกินน้ำแดง เออ หิวน้ำว่าซั่น
เดี๋ยว <coughs> ขอ
274 ตัวเดียวแข็งๆ เลย
ตัวเดียวเลย เอ้ย จำได้ ห้วย
แต่ว่าผู้ใดบ่มักสามตัวก็ตัดเอาในหั้นละเด้อครับผมท่านผู้ชม 2772 2442 แล้วก็ 7447 แต่พอเที่ยงว่าเพิ่นบอกเทื่อเดียวเพิ่นก็ไปเลยเด้
ไปเลย
บ่ได้เว้าซ้ำสองอีก อ่ะ ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผม 274 274 ให้ทุกท่านโชคดีครับผม ถืกสามตัวตรงๆ สองตัวจังๆ เนาะครับผมเนาะ ถ้าตัดเล่น ได้มีเงินมีคำกันสุผู้สุคน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนไปพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง ของซอยค้าซอยขายครับผม สีผึ้งน้องช้าง ผู้ใดได้ไปขายของดีดี ผู้ใดอยากได้เอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้ครับผม ขอบคุณลุงจักรโก้หลายๆ ครับ
ครับ
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พอเที่ยงเอ้ยว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง ครับ สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ชีวิตติดไป ติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่า ถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับ
เป็นสั้น เป็นสั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอจากปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ตัวต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้ยุงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบ องค์เมตตามหาราบ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา